แล้วถ้าใครเจอว่ามีการไปทักแท็กหาขายปืนเถื่อนโดยใช้หน้าผมรูปโปรไฟล์ผมแจ้งผมด้วยนะฮะ ทำให้สังคมปลอดภัยหน่อยเดี๋ยวหาว่าผมไปสนับสนุนเกี่ยวข้องของเขา พูดถึงเรื่องเสื้อนะครับ ขายถูกมาก ถูกแบบว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะคืออยากทำขึ้นมาเป็น ที่ระลึกว่าเราได้เคยทำอย่างนี้นะครับ ความจริงซีซั่น2นี่มีความหมายนะครับ ที่ผมทำตรงนี้ คือผมตั้งใจจะทำคลิปไปอีกแนวหนึ่งนะครับ ทีนี้ เผอิญว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้ก็เลยเฮ้ย ไอคลิปที่เราจะทำอีกแนวหนึ่งเนี่ยมันเป็นแนวทดสอบนะฮะ จัดหาเตรียมอุปกรณ์ไว้ครบหมดแล้วนะฮะโอ้เตรียมมาเยอะมากๆนะครับ ก็ มีท่านรองท่านหนึ่งนะครับท่านก็ทำงานด้าน งานสืบสวนงานยาเสพติดนะครับ ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวขอ spoil ให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่า ถ้าเกิดมันสงบเข้าที่เข้าทางนะครับ ผมก็จะทำ ซีซั่น2ที่คิดไว้นะครับนะฮะ ก็ แม่นั้นยังเสียดายจังเลยนะฮะ ทีนี้การทดสอบมันต้องทดสอบในสนามเท่านั้นนะครับ น่าเสียดายนะครับ โอ้โหเตรียมงานกันไว้เป็นเดือนนะฮะเตรียมทั้งรูปแบบของกระสุนนะฮะรูปแบบของ อาวุธปืนนะครับโอ้โหเตรียมงานกันไว้ดีมากๆนะฮะ ตั้งใจจะ ทำการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของ แผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กนะครับเพราะว่าท่านรองก็บอกว่า อยากจะรู้ว่าแผ่นเหล็กระดับหนากี่มิลกี่มิลน่ะจะกันกระสุนแบบไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย หลายช่องก็ทำไว้นะครับ แต่ว่า ช่องผมก็คิดที่จะทำเพราะว่าท่านรองแกขอมา <laughs> นะฮะอยากทำให้เป็นเครื่องชี้วัดว่าแผ่นเหล็กหนา กี่มิลกี่มิลกี่มิลเนี่ยมันมีหลายระดับนะฮะมันสามารถกันกระสุนระดับไหนได้บ้างนะครับ ส่วนกระสุนก็เตรียมไว้หลายขนาดนะฮะ .22 จนถึง.44นะฮะส่วนปืนยาวก็เตรียมไว้4ขนาดนะฮะก็มี 7.62 5.6 นะฮะ ลูกซองนะฮะแล้วก็.22 แมกนัมนะฮะ ก็เตรียมที่จะทำคลิปกันแนวนี้นะครับผมก็บอกกันว่าเดี๋ยวผมรอผมครบ สัก 30,000 คนก่อนผมจะทำเป็นซีซั่น2ซีซั่น2จะทำเป็นลักษณะทดสอบมากกว่าการรีวิวนะฮะหรืออาจจะทดสอบแล้วก็รีวิวไปในตัวแต่ว่าจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะฮะ ทุกวันนี้ผมทำคลิปไม่ยาวมากนะครับ นะฮะ ทำคลิปแค่ไม่ถึง10นาทีไม่ยาวมากมีแค่บางคลิปที่ ผมทำไว้10กว่านาทีก็มีนะพวกโคซีรีส์70หรือว่าพวก CZ 75B สแตนเลสนะลองไปดูที่ผมทำไว้นะฮะ แต่มีเหตุการณ์อย่างนี้ก็คงจะ drop เรื่องนี้ไว้ก่อนนะก็โอเคแล้วฮะก็ น้ำเชี่ยวก็อย่าเรือไปขวางท่านเองนะ เราก็ปฏิบัติตามที่เขา คนควบคุมบอกนะ ก็อยู่ได้ดีนะฮะ ก็อยู่ได้นะครับไม่เดือดร้อนนะครับ แต่เรื่องของการทำซีซั่น2ก็เป็นเรื่องที่ ก็อยากทำนะครับเพราะเราคิดจะทำนะครับ คิดจะทดสอบอะไรแปลกๆเนี้ยหลายๆอย่างนะครับอยากทำนะครับ ก็มีคน ขอร่วมกิจกรรมด้วยนะครับก็ดีเลยนะฮะก็เลยโอเคเลยนะฮะท่านก็เตรียมแผ่นเหล็กไว้ให้ผมเยอะเหลือเกินเตรียมกระสุนเตรียมอาวุธปืนไว้ให้ผมที่จะทดสอบกันนะครับว่ามันจะ เหล็กหนา3มิลเนี่ย มันจะกันได้ขนาดไหน หนา5มิลกันได้ขนาดไหนนะฮะหนา10มิลกันได้ขนาดไหนก็ทำกันถึงขนาดนั้นนะฮะ เพราะท่านก็เป็นตำรวจแล้วก็ ต้องมีเสื้อเกราะด้วยนะครับก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันกันได้แค่ไหนนะฮะ ก็เลยตกลงแล้วว่าเดี๋ยวทำอะไรเงี้ย พอดีมามีเหตุการณ์อย่างนี้ซะก่อนนะครับ เสื้อซีซั่น2ผมก็เลยจะจ่อยไปเลย <laughs> ไม่งั้นผมก็ทำ 30,000 subscribe ตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็เหมือนชื่อเรื่องจะเป็นชื่อที่ ซีเรียสนะฮะแต่มาเข้ามาดูในคลิปแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ซีเรียสนะครับ เป็นเรื่องที่ ฟังดูก็ผ่อนคลายนะฮะ <laughs> ฝากเพจด้วยได้ไหมเนี่ย <laughs> เพจผมมีคนติดตาม400กว่าคน นะฮะเพจเล็กๆนะฮะ ก็ ถ้าเกิดไม่ดูทาง YouTube ก็ดูทาง Facebook ก็ได้นะครับแต่ Facebook ไม่ค่อยชัดหรอกครับ ก็ดูได้ทั้ง2ช่องทางนะฮะ แต่ช่องทางติดต่อจริงๆก็ติดต่อทาง Facebook นะครับ ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับตั้งแต่ต้นจบนะครับสาระก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ พูดเพื่อให้ คลายความกังวลใจนะครับผมก็ มีความสุขแล้วนะฮะก็เท่านั้นนะฮะไม่ได้เจอ FC นานๆนะฮะก็คิดถึงนะครับคิดถึงกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแล้วคลิปหน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับ